ไปไหน ไปส่ง ไปส่ง ไปส่งตลาดท่าเรือพล ไปขายของ เอ้ย อ่า ไปส่ง ไปส่งตลาด วันนี้วันอาทิตย์ อันนี้บรรยากาศท่าเรือพีดูดิ วันธรรมดาที่ไม่ได้ขายของ นี่ ชีวิตสองตายาย ตาเกษียณไปแล้วแต่ยายยังไม่เกษียณ หาทำวันหยุดเสาร์อาทิตย์ ก็ ตาก็ไปส่งยายบ่ายโมงแล้วเดี๋ยวตาก็ไปนั่งกินกาแฟ เดี๋ยวตาก็ไปรับกลับไปโลด โลด นี่ค่ะ ตลาดท่าเรือพีเมื่อวานนี้ขายไปแล้ว วันนี้ก็ไปที่ท่าเรือพลบางทราย พาชม พาชมวิว
นี่น้ำทะเลแห้ง
เออ วันนี้น้ำยังไม่ขึ้น เดี๋ยว
เย็น
ประมาณสักเย็นๆประมาณสักประมาณหกโมงอ่ะน้ำจะขึ้น เมื่อวานนี้ขายของอยู่ที่ท่าเรือพี ประมาณสักหกโมง น้ำทะเลก็ขึ้นบรรยากาศดีสำหรับท่าเรือพี นักนักท่องเที่ยว แวะมาเที่ยวที่ตลาดท่าเรือพีวันเสาร์นะคะ ก็จะได้ชมบรรยากาศวิถีชีวิตของชาวประมงพื้นบ้าน อาหารที่ตลาดท่าเรือพี โอ้ย อาหารของตลาดท่าเรือพีก็สดๆนะคะ เพราะว่ามาจากชาวประมงในพื้นที่ในชุมชนของเรานะคะ แต่วันนี้ที่ท่าเรือพลก็ไม่แตกต่างเท่าไหร่นะคะ เรื่องอาหารก็อาหารทะเลก็พอได้นะคะ แต่เรื่องเรื่องของการมาท่องเที่ยวนะคะ ในส่วนของตลาดท่าเรือพลเรานะคะ ซึ่งอยู่ในส่วนของ
ส่วนใหญ่
ในส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นคนในพื้นที่ แต่ก็ยังมีนักท่องเที่ยวยังยังน้อยอยู่ ก็ถ้าหากว่าใครได้ดูคลิปนี้นะคะ ก็ลองแวะมาเที่ยวนะคะ วันอาทิตย์ตลาดท่าเรือพลบางทรายนะคะ ก็อยู่ที่ถนนเลียบชายฝั่งทะเลอย่างเงี้ยนะคะ ก็เป็นส่วนของเทศบาลตำบลบางทรายค่ะ โดยท่านนายกบอยนะคะ ท่านนายก
รุ่งเรืองศิลป์วงศ์
รุ่งเรืองศิลป์วงทรายทองทายาทนายกบักนะคะ ก็สืบเจตนารมณ์ของท่านนายกบักนะคะ
ก็
ก็ทำให้พี่น้องในพื้นที่ในชุมชนมีที่ทำมาหากินนะคะ มีการประกอบอาชีพส่งเสริมเศรษฐกิจในพื้นที่ของ ของพื้นที่ของบางทรายนะคะ
ตำบลบางทราย
ในส่วนของตลาดท่าเรือพีอยู่ในส่วนของตำบลบางปะสร้อยนะคะ ซึ่งอยู่ติดกัน อันนี้ก็เป็นศาลาที่อยู่บนถนนเลียบชายฝั่งอยู่ระหว่างการปรับปรุงนะคะ ในเรื่องของการ ปรับปรุงสถานที่ดูซิมีนกด้วยบรรยากาศ ที่เห็นไกลๆนู้นนะคะ ก็เป็นที่เขาเลี้ยง เลี้ยงหอยนางรมใช่ไหม นู่นมองไปไกลๆนู่นนะคะ หอยนางรมหอยแมลงภู่นะคะ นู่นเห็นโต๊ะขาวๆด้วยนะคะ เป็นบริเวณ สุดปลายซอยของถนนท่าเรือพล บางทรายนะคะ ซึ่งเป็นจุดชมวิวและเป็นจุดไฮไลท์ เป็นจุดที่ ดึงนะคะ นักท่องเที่ยวเป็นจุด ที่พ่อค้าแม่ค้าก็ลงมาขายนะคะ ที่สะพานช่วงตอนเย็นๆประมาณสักห้าหกโมงเย็นช่วงพระอาทิตย์ กำลังจะตกทะเลนะคะ ก็สวยงาม อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ของบนสะพานนะคะ ร้านกาแฟออนสะพานนะคะ ตรงนี้ก็วิวสวยมากเลย ถ้าเกิดว่าท่านใดที่เคยผ่านและเคยมาแวะทานอาหารนะคะ บรรยากาศถือว่าเป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คที่สำคัญนะคะ ของพื้นที่ถนนเลียบชายฝั่งนะคะ สะพานชลมาศวิถีนะคะ ซึ่งเส้นทางนี้ส่วนมากแล้วก็จะออกไปทาง เป็นทางลัดที่ไปกรุงเทพนะคะเนี่ยค่ะ เป็นป้ายไปกรุงเทพนะคะ แล้วก็เลี้ยวขวาไปก็จะเป็นของเทศบาลบางทรายก็จะเป็นตลาดบางทรายเนี่ยนะคะ เราใกล้จะถึง เราใกล้จะถึงตลาดเทศบาลบางทรายแล้วนะคะ เราจะเห็น ระวัง เราจะเห็น พระพิฆเนศนะคะ อย่าเพิ่งนะตัดถนนนะอย่าเพิ่งนะ ค่ะไปเลยไปเลย ค่ะนะคะเราถึงแล้วนะคะ จะเป็นอาคาร เป็นอาคารอเนกประสงค์นะคะ เนี่ยค่ะของเทศบาลบางทรายเห็นร่มสวยๆหลายๆสีนะคะ บนลานแล้วที่เห็น สีน้ำเงินนั้นนะคะ ก็คือร้านค้านะคะ แล้วเนี่ยค่ะ ฝั่งนี้เก้าอี้สีสีสวยๆก็จะเป็นจุดชมวิวอีกจุดหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ ถึงแล้วถึงแล้วนะคะ นี่คือตลาด ท่าเรือพลบางทรายนะคะเนี่ยค่ะ ก็จะเลี้ยวตรงนี้นะคะ จะเลี้ยวตรงนี้ถ้าเกิดว่าใครขับรถมาจากเส้นทางนู้นนะคะ ที่ผ่าน เอ่อปลาฉลามปลาโลมาหรือเรือใบนี่นะคะ ตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นนะคะในส่วนของการขายของพ่อค้าแม่ค้าก็จะเริ่มมาตั้งร้านตั้งแต่บ่ายโมงค่ะ สินค้าก็จะพร้อมขายกันประมาณนะคะ ช่วงบ่ายสามนะคะ ตลาดนี้นะคะ ก็จะปิดประมาณสามทุ่มแล้วก็จะเป็นเห็นพระพิฆเนศนะคะ
พระพิฆเนศนี่ไง
นี่คือซุ้มประตูของเทศบาลบางทราย แล้วก็เป็นสวนสุขภาพนะคะ
สุขภาพ
ถ้าเกิดว่านักท่องเที่ยวหรือใครที่จะมา
ช้างครับ
ก็จะเห็นช้างสามเสียนนะคะ ก็เลี้ยวเข้ามาจอด เรามีที่จอดรถมากมายเลยค่ะสำหรับเทศบาลบางทรายหรือตลาดท่าเรือพลแอดบางทรายนะคะ นี่คือบรรยากาศ นะคะ จะเข้าไปตลาดนะคะ เนี่ยค่ะ เข้ามาเลยนะคะ ตลาดก็
ซุ้มมังกร
ก็จะเห็นซุ้มมังกร เห็นช้างสามเสียน เห็นพระพิฆเนศนะคะ แล้วก็วิ่งเข้ามาเลยค่ะ ก็จะมี เอ่อสถานที่ไว้สำหรับรองรับ นะคะ ท่านที่จะเดินทางมา ชมชิมช็อปแชะนะคะ ที่ตลาดท่าเรือพล แอดบางทรายนะคะ ซึ่งอยู่ในความรับผิดชอบของเทศบาลบางทรายตำบลบางทรายอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีค่ะ นี่ค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะ เห็นบรรยากาศของตลาดนะคะ ร้านสเต็กหน้าตลาดนะคะ ก็อร่อยนะคะป๊อปอายสเต็กนี่ค่ะ อันนี้เป็นตลาดช่วงนี้ก็เวลาประมาณสักบ่ายโมงครึ่ง บ่ายโมงครึ่งเนาะบ่ายโมงครึ่งพวกพ่อค้าแม่ค้าก็จะ ตั้งร้านกันนะคะ นี่ค่ะลานนะคะ บนลาน ของเทศบาลตำบลบางทรายนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะตั้งร้านนะคะ เพื่อรองรับ เอ่อ ลูกค้านะคะ ร้านเอ่อลูกปาล์ม ร้านลูกปาล์มฟ็อกเทลหางกระรอกนะจ๊ะกำลังตั้งร้านแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีหน่อย
สวัสดีครับ